วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่สิบห้า ภูตภูเขา สอง สมาคมฮวาน แตกต่างจากนิยามของสมาคมทั่วไป สมาคมฮวานแทบไม่มีอำนาจเชิงบริหาร หากไม่ใช่องค์กรที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อมาบริหาร พวกมันแค่ต้องการเพิ่มน้ำหนักเสียง ถ้าถามว่าทำยังไง จำเป็นด้วยหรอที่ฮวานจะต้องเปิดเผยกิจกรรมทั้งหมดในต่างโลก พวกเราขอค้านพระราชบัญญัติฉบับใหม่ ทันทีที่บทความดังกล่าวปรากฏออกมา ผู้มีอำนาจพยายามเตะบันไดที่สามัญชนใช้ไต่เต้า เราต้องโหวตคัดค้าน ช่วยกันหยุดการผูกขาดของผู้มีอำนาจ เคารพโอกาสที่มอบให้สามัญชนด้วย เคารพกันด้วย กลุ่มฮวานทำตัวเป็นแกนนำเรียกร้องตามจัตุรัสและโซเชียลมีเดีย ในสังคมสมัยใหม่เสียงที่ถูกเปล่งออกมาจะมีพลังเสมอไม่ว่าจะถูกหรือผิด ผู้คนนับพันนับหมื่นที่มารวมตัวกันสามารถสร้างเสียงที่ทรงพลังเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสังคม โลกหมุนรอบความคิดของสังคม และฮวานก็ฉกฉวยโอกาสจากตรงนั้น ทว่าเนื่องจากสมาคมฮวานไม่มีวันรวมตัวกันได้อย่างกลมเกลียว ย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีคนหลากหลายประเภท หนึ่งในนั้นคือโดจุนฮยอก ฮวานระดับที่สี่ถูกผลักดันให้เป็นรองสมาคมด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบกลางๆ เฮ้ย ให้ตายสิ ในสำนักงานส่วนตัวเขาถอนหายใจยาว ไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลย ไม่อยากเปลืองสมองสนใจ ไม่อยากปวดหัวกับเรื่องราวซับซ้อน แค่อยากจะหาเงินให้ได้มากๆ สำหรับสมาคมฮวานผู้ที่ต้องออกหน้าเรื่องสำคัญจะมาจากการแต่งตั้งเสมอ จึงมีหลายกรณีที่คนออกหน้าไม่ใช่คนที่ได้รับประโยชน์ และโดจุนฮยอกก็ประสบชะตากรรมนั้น งานสบายจะตายแค่อยู่เฉยๆสัก สองสาม เดือนก็ได้เงินก้อนใหญ่ แล้วทำไมถึงต้องเป็นฉัน นายมีฝีมือหน้ากากก็เท่ ภาพลักษณ์ก็ไม่แย่ แถมยังฉลาด จะมีใครเหมาะสมไปกว่านี้อีก นอกจากนั้นยังได้โปรโมทร้านไปในตัว เขาพลาดที่หลงกลไปกับการเชื้อเชิญอันหอมหวาน ถึงจะเสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ช่างเถอะ อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้แย่อะไร ราวกับหลุมดำของข่าวลือในวงการ มีทั้งเรื่องที่อยากได้ยินและไม่อยากได้ยิน ทุกสิ่งล้วนผ่านหูอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันเบื้องหน้าของเขาเพื่อนร่วมชั้นจากมัธยม ฮวานระดับเจ็ดพักจุนกำลังแสยยิ้มด้วยสายตาตื่นเต้น นายได้ยินข่าวหรือยัง พักจุนเปิดปาก หมอนี่เอาอีกแล้ว ข่าวอะไร พวกเด็กๆของซอจีอาดูเหมือนจะชื่อจีแทโฮมั้ง ทุกคนหายตัวไป หายตัวไปงั้นหรอ น่าสนใจ เล่ามาสิ ทุกคนตายหมดแล้วสินะ ทะเลาะกันภายในแก๊งหรือไง แค่หายตัวไป ตำรวจปิดข่าวการสืบสวนมิดชิด นี่มันบ้าบอสิ้นดีให้ตายสิ ดวงตาของพักจูนกำลังลุกวาว ฉันคิดว่าเป็นฝีมือของโอวิก พวกเขาล้ำเส้นมาสักพักแล้วนี่ ฉันว่าไม่ใช่ โดจุนฮยอกพอจะรู้จักวงการนี้ดี ทำไมล่ะ นี่ไม่ใช่วิธีการลงมือของโอวิก ลูกน้องของจีแทโฮมีประมาณ สามสิบ คน แต่ทุกคนหายตัวไปพร้อมกันในคืนเดียว นั่นมันสุดโต่งเกินไป แล้วทำไมถึงเป็นฝีมือโอวิกไม่ได้ พวกเขาไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น ถ้าอยากกำจัดก็แค่ยัดคดีแรงๆแล้วหาเรื่องฆ่าก็พอ เหนือสิ่งอื่นใดโอวิกเคยสนใจจีทาโฮด้วยหรอ พักจุนพยักหน้าขณะนอนอยู่บนโซฟา นั่นก็ใช่ แค่ฉันคิดในมุมกลับ มีบริษัทไหนนอกจากโอวิกทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยหรอ นั่นก็ไม่ผิด แม้จะไม่ใช่สไตล์ของโอวิกแต่ก็เป็นงานที่มีแค่โอวิกทำได้ ชั่วขณะหนึ่งโดจุนฮยอกหรี่ตาลง เขาคือฮวานที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงแม้จะเล็กน้อย แต่ก็รับรู้ได้อย่างชัดเจน ไม่ควรมองข้อเท็จจริงใดเป็นเรื่องเล็กเพราะการเปลี่ยนแปลงโลกในอดีตล้วนเกิดจากประกายไฟเล็กๆทั้งสิ้น โอวิกเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นจริงจุดเริ่มต้นคือตรงไหน โดจุนฮยอกไม่อาจหาคำตอบได้ในทันที หรือจะเป็นเพราะคังซอนโฮ คังซอนโฮ คนที่ก่อตั้งกิลด์นักสำรวจนะหรอ ได้ยินว่าเป็นพวกบ้าจะเกี่ยวกับหมอนั่นแน่หรอ มีข่าวลือว่าคราวนี้จีแทโฮวางแผนฆ่าคังซอนโฮ นายกำลังจะบอกว่าคังซอนโฮฆ่าจีแทโฮกับแก๊งงั้นหรอ แล้วโอวิกก็ช่วยเก็บกวาดสินะ อาจจะเป็นไปได้ พักจุนฉีกยิ้มกว้าง เพ้อเจ้ออะไรอยู่ ท่านรองประธานของเราคงเหนื่อยแล้ว ไม่อย่างนั้นคุณเคเชอร์ล็อกคนดังคงไม่พูดจาแปลกๆออกมา คำพูดของพักจุนฟังขึ้น เพราะแม้แต่โดจุนฮยอกเองก็ตระหนักว่าข้อสรุปดังกล่าวค่อนข้างเป็นไปได้ยาก พักจุนชี้ให้เห็นข้อบกพร่องในการอนุมาน อย่าลืมว่าเด็กๆของจีแทโฮมีถึงสามสิบคน หมอน่ารวบรวมคนมากขนาดนี้ไปทำอะไร ใครจะไปรู้ แต่นายกำลังจะบอกว่าข้างซอนโฮฆ่าฮวานสามสิบคนในคืนเดียว ไม่สิ คงประมาณสามชั่วโมง ไม่ใช่เดทไนท์สักหน่อย ใครจะไปทำแบบนั้นได้ ทันใดนั้นประตูสำนักงานเปิดออก ฮวานสาวทรงผมหางม้าที่มีไว้ไล่เลี่ยกันเดินเข้ามา ฮันยุนอา ฮวานในแก๊งเดียวกับพักจุนและโดจุนฮยอก นี่มีข่าวด่วนเจ๋งๆมาบอกละ หลุดมาจากวงในของโอวิก ว่ามา ได้ยินว่าคังซอนโฮฆ่าจีแทโฮกับเด็กๆของมัน นี่มันบ้าไปแล้ว พักจุนและโดจุนฮยอกหันมามองหน้ากัน ไม่ใช่แค่นั้น ตอนนี้โอวิกกำหนดให้คังซอนโฮเป็นตัวตนเหนือธรรมชาติระดับพิเศษ ตัวตนเหนือธรรมชาติระดับพิเศษ หมายถึงสิ่งมีชีวิตในต่างโลกที่โอวิกต้องทุ่มงบประมาณเพื่อสืบสวนและจัดการงั้นหรอ ต้องตามนิยามของคำว่าเหนือธรรมชาติ ลักษณะดังกล่าวจะมอบให้กับสิ่งมีชีวิตในต่างโลกที่อยู่นอกเหนือสามัญสำนึกของมนุษย์ โอวิกมองว่าคังซอนโฮเป็นตัวตนเหนือธรรมชาติงั้นหรอ ความหมายไม่ซับซ้อน โอวิกเริ่มกลัวคังซอนโฮ ดูเหมือนว่าฉันจะเดาถูกนะ โดจุนฮยอกยืดอกอย่างภาคภูมิใจ ส่วนพักจุนเอาแต่มองสลับไปมาระหว่างเพื่อนทั้งสองด้วยสีหน้าตกตะลึง ฮวานเป็นคนเปิดโปงเรื่องนี้ครับ จงใจสินะ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่จองจีฮุนเล่า ทำไปทำไม จริงอยู่อีกเดี๋ยวโอวิกก็คงใช้อำนาจมืดช่วยปิดข่าว แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลของพวกฮวาน ทำไปทำไม มีจุดประสงค์อะไร พวกฮวานมักไม่ชอบอยู่ในกรอบ มนุษย์มีธรรมชาติที่จะทำในสิ่งตรงกันข้ามเมื่อถูกบังคับ จองจีฮุนยิ้ม คุณคงกังวลว่าข่าวลือจะทำให้ตัวเองดูน่ากลัวสินะครับ ใช่ มีโอกาสที่ข่าวลือจะสร้างปัญหาให้กับฉันไหม ไม่มีทางครับ ข่าวลือก็เป็นได้แค่ข่าวลือ มีแต่พวกฝักใฝ่ทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้นที่เชื่อ และคนกลุ่มนั้นมักถูกมองว่าเป็นไอ้งั่ง ฉันพอจะเข้าใจสิ่งที่จีแทโฮพูด ยิ่งได้รู้จักบริษัทนี้ก็ยิ่งน่ากลัว สมาคมฮวานคงไม่กล้าแตะต้องคุณคังซอนโฮไปอีกสักระยะ และผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบนั้นเหลืออยู่แล้ว ฉันไม่สนใจเพราะยังไงพวกนายก็คอยจัดการให้ สำหรับงานในคราวนี้ ขอให้สำเร็จอย่างราบรื่นนะครับ ผมคาดหวังในตัวคุณคังซอนโฮ คาดหวังกับฉันไปทำไม จ้องจีฮุนยิ้ม คุณก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราไม่ใช่หรอ อ๋อ แค่เดินตามรอยผู้เบิกทางมนุษยชาติก็จะพัฒนาไปข้างหน้า คล้ายกับแฝงความในเช่นนั้น ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เข้าใจแต่คำตอบดังกล่าวทำให้ความคิดของฉันยุ่งเหยิง เพราะยังไม่แน่ใจว่านิยามของการพัฒนาคืออะไร คิดไปก็เปลืองสมอง ฉันมองจองจีฮุนเดินจากไปสักพัก ก่อนจะก้มเก็บของต่อจากเดิม ลิลลี่ หืม ลิลลี่กำลังยืนอยู่บนกิ่งไม้ด้วยขาข้างเดียว ก้างแขนซ้ายขวาเพื่อรักษาสมดุล ทำทำไม ออกกำลังกาย มันยากกว่าที่ตาเห็นนะ ฉันรู้ คงเพราะฉันตอบสนองด้วยท่าทีที่เฉยเมย ลิลลี่จึงกระโดดลงมา การเคลื่อนไหวดังกล่าวดูคล้ายกับแมวดำชอบกล เจ้าจะไปไหนอีก ตะวันตก อีกแล้วหรอ ไปมาตั้งแต่ครึ่งเดือนแล้วนี่ ยังต้องทำอะไรอีก ฉันหายตัวไปสิบห้าวัน เป็นการเคลื่อนไหวตามลำพังโดยโน้มน้าวไม่ให้ลิลลี่ตามไป ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องตามไปด้วย เพราะไม่ได้ไปเสี่ยงอันตรายหรือไปสำรวจสถานที่ใหม่ งานในคราวนี้ไม่ได้ทำเสร็จในครั้งสองครั้ง ขอบเขตกว้างมาก จำเป็นต้องสำรวจล่วงหน้าอย่างรอบคอบ รากของภูเขาใหญ่ขนาดนั้นเชียว ข้าเคยได้ยินแค่ในตำนาน รากของภูเขา ความหมายตรงตัว หมายถึงรากยักษ์ที่ภูเขาหยั่งลงไปในดิน ฉันเองก็ไม่รู้แก่นแท้ของมันคืออะไร แต่ลักษณะจะคล้ายกับอุโมงค์ใต้ดินขนาดมหึมาที่เชื่อมต่อกัน ระหว่างทางจะมีช่องว่างขนาดใหญ่ มันใช้สำหรับเคลื่อนย้ายพลังงานในปริมาณมหาศาล รากของภูเขาเปรียบดังท่อส่งน้ำมันขนาดยักษ์ ทว่าสิ่งที่ขนส่งไม่ใช่น้ำมันแต่เป็นกระแสพลังงาน จะให้สำรวจสถานที่แบบนั้นโดยไม่ค้นคว้าหรือเตรียมการล่วงหน้างั้นหรอ คิดจะสะพายเป้ไปปิกนิกเหมือนกับทุกครั้งหรือไง ฉันไม่ทำแน่ นักผจญภัยไม่ได้มีชื่อเล่นว่านักฆ่าตัวตาย เธอรออยู่ที่นี่ไปก่อน ครั้งนี้ใช้เวลาไม่นาน ข้าจะไปด้วย ไม่ชอบหรือไงที่ได้พัก งานนี้อันตรายมากจริงๆ ลิลลี่ส่ายหน้าจนเส้นผมสีดำขลับสะบัด ถึงจะได้พักแต่เธอก็ไม่พอใจ ข้าต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้นำทาง ถ้ายืนกรานขนาดนั้นฉันก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องปฏิเสธ ยังจำได้ดีในการสำรวจครั้งแรก หลังจากไปถึงเหมืองร้างทางตะวันตก ฉันหลบสายตาของพวกเมดูซ่าและแอบเข้าไปในถ้ำ ไม่นานก็ได้พบกับหลุมลึกที่พาลงไปใต้ดินหลายสิบเมตร อาศัยแสงสว่างฉันตรงเข้าไปเรื่อยๆ สิ่งที่พบคือทางแยก ห้องกว้าง หน้าผาและสะพานหินผุพัง ก็ได้ งานนี้ฉันทำคนเดียวลำบากอยู่แล้ว แล้วทำไมเจ้าถึงอยากจะไปคนเดียว ลิลลี่ไม่เข้าใจความในของประโยคดังกล่าว กลางดึกสงัดฉันเดินไปตามทุ่งกว้างและทางเดินกรวด เดี๋ยวนะ หยุดก่อน ขณะเดินตามหลังลิลลี่ออกอาการตื่นตระหนก จะเข้าไปทั้งอย่างนี้จริงหรอ ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม หืม ลืมอะไร ข้างหน้าเป็นรังของเมดูซ่า พวกเราควรซ่อนตัวหรือไม่ก็เตรียมความพร้อมให้ดีกว่านี้ ในตอนที่เล่าว่าช่วงที่ผ่านมาฉันอาศัยอยู่ในเหมืองแร่ทางตะวันตกลิลลี่ตกใจอย่างมาก สัตว์ร้ายที่สามารถแช่แข็งเป้าหมายได้ด้วยการจ้องมอง ไม่มีทางที่สิ่งนี้จะไม่เป็นภัยคุกคาม ถึงจะมีพลังกัดกร่อนโลหะ แต่ถ้าเมดูซ่าร่วมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่นั่นคงไม่ช่วยอะไรมากนัก และธรรมชาติของพวกมันก็คือการรวมกลุ่ม ก็จริงอยู่ข้างหน้าอันตรายมาก ลิลลี่พยายามไม่แสดงออกแต่เธอกระสับกระส่ายชัดเจน แต่เพียงไม่นานหญิงสาวจับมือของฉันพร้อมกับส่ายหน้า ข้าเชื่อใจเจ้า ฉันเคยแสดงความน่าเชื่อถือให้เห็นตอนไหน แวมไพร์เชื่อใจคู่เชื่อมวิญญาณเสมอจะเชื่อไปจนวันตาย โลกสวยจัง ข้าไม่ได้โลกสวยนี่คือเกียรติของแวมไพร์เจ้าไม่มีทางเข้าใจ ทำไมถึงต้องเถียงเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น ฉันตกใจนิดหน่อย หลังจากนั้นเธอเริ่มเดินด้วยย่างก้าวที่เด็ดเดี่ยว ดูเหมือนว่าเจตจำนงที่เลือกจะเชื่อใจช่วยขจัดความกลัวไปได้หลายส่วน แน่นอนฉันไม่คิดที่จะทำลายความเชื่อใจนั้น ลืมไปแล้วว่าที่นี่คือรังของเมดูซ่า ฉันไม่ใช่มือสมัครเล่นสักหน่อย เมื่อภูเขาหินขยับเข้าใกล้ลิลลี่เริ่มพบความผิดปกติ ทำไมแถวนี้ถึงสว่าง เจ้าติดตั้งแสงไฟเอาไว้หรอ ฉันส่ายหน้า ข้าได้ยินเสียงบางอย่าง เป็นธรรมดาที่ลิลลี่จะหูดีกว่ามนุษย์ ยิ่งเราเข้าไปใกล้กลุ่มของเงารางก็ยิ่งชัดเจน ทันใดนั้นลิลลี่หันมาจ้องหน้าฉัน มีความสุขมากไหม เรื่องอะไร ข้านึกว่าเจ้าไม่สนใจการเป็นราชาเสียอีก ฉันพยายามเมินสายตาเชิงตำหนิของลิลลี่ สาบานได้เลย ฉันไม่เคยคิดเรื่องการเป็นราชาจริงๆ เพียงแต่ว่า ท่านคนบ้ากำลังรออยู่เลย ท่านคนบ้า ในเมื่อมีมือมีเท้าดีๆอยู่ข้างกาย ถ้าไม่ใช้ก็น่าเสียดายแย่ ชายฉกรรจ์ราวหนึ่งร้อยคนที่ถูกคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ศพของเมดูซ่ากระจายเกลื่อนเต็มพื้น ท่ามกลางฝูงชนเอลเท่าร่างยักษ์ปรากฏตัวพร้อมกับไม้เท้า อีกฝ่ายไม่ได้สวมชุดของนักบวชเหมือนตอนอยู่ในหมู่บ้าน แต่เป็นชุดหนังที่เคยสวมสมัยเป็นนักล่า ท่านคนบ้า ชาวบ้านทางใต้คุกเข่าลงอย่างพร้อมเพรียง ท่านมาตามเวลานัดพอดิบพอดี ขอบคุณที่มอบโอกาสให้เราพิสูจน์ตัวเองว่ายังมีประโยชน์กับท่านบ้าง ยืนขึ้นเถอะ ฉันไม่ชอบพิธีรีตอง ทุกคนยืนขึ้นทันที ที่พวกนายต้องทำมีเพียงค้นหาสปริงแกนให้พบ ถ้าใครเจอให้รีบแจ้งทันที ที่เหลือฉันกับลิลลี่จะจัดการเอง ในเวลาเดียวกันฉันได้ยินลิลลี่กระซิบว่า นี่สินะที่เจ้าเคยพูดถึง สำหรับงานที่ยากจะทำคนเดียวให้เสร็จ การเกณฑ์คนมาช่วยไม่ใช่เรื่องผิด นักบวชมองไปรอบตัวและกล่าว แต่ท่านคนบ้า ตอนนี้คนของเรากำลังแยกย้ายกันไปขจัดสิ่งชั่วร้าย ช่วยรออีกสักครู่ ข้าจะออกคำสั่งเรียกทุกคนกลับมารวมตัวกัน ฉันทำเอง อัญมณีสีเขียวถูกแงะออกมาจากเข็มชี้และกำไว้ในมือ ขั้นสอนนักพเนจร นั่นคือชื่อที่ฉันตั้ง ดูเหมือนว่านักบวชจะรู้จักมันเช่นกัน นี่มันหลักฐานของผู้ปกครอง ดวงตาของนักบวชที่เคยจ้องฉันด้วยความคลั่งไคล้ ยามนี้กำลังเปล่งประกายยิ่งกว่าเก่า น่าขนลุกชะมัด ท่านคือผู้ปกครองสินะ มือไม้สั่นทำไม ใช้เวลาสักพักกว่าคำถัดไปจะหลุดออกมา ไม่เพียงจะสร้างท่านดารากรแต่ยังเป็นถึงผู้ปกครอง ท่านมาจากที่ใดกันแน่ ท่านคนบ้า ท่านคนบ้า ไว้ค่อยเอะอะกันวันหลังได้ไหม ฉันจินตนาการถึงลูกศรชนิดหนึ่งที่เคยเห็นในหนังสือ แสงสว่างทยอยมารวมตัวกลายเป็นลูกศรยาวในมือซ้าย ชาวบ้านต่างพากันส่งเสียงโอ้ ดังระงม เพียงไม่นานศรถูกสร้างเสร็จ มองผิวเผินอาจจะดูเหมือนลูกธนูไม้ทั่วไป แต่ส่วนปลายไม่ได้แหลมคม หากแต่มีทรงคล้ายกับแตรงาช้าง ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนมันจะชื่อศรแตร ฉันโก่งคันศรดึงสายจนสุดและปล่อย เสียงแตรดังใสกังวาน ดังจนทุกคนในละแวกใกล้เคียงต้องแหงนหน้ามองฟ้า โมส ทันใดนั้นลูกไฟที่พุ่งขึ้นฟ้าระเบิดตัวเองดุจดังดอกไม้ไฟ และดับลงในเวลาไม่นาน ผ่านไปสักพักสาวกของฉันที่แยกย้ายออกไปทำงานทยอยกลับมาและคุกเข่าในท่าก้มหน้า นี่คือเครื่องยืนยันว่าลูกธนูของคันศรนักพเนจรมีความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด ฉันออกคำสั่งพร้อมกับชูคันธนู ลุย อันที่จริงนั่นไม่ใช่คำสั่ง เพราะฉันเองก็จะไปด้วย เรื่องน่าสนุกแบบนี้ใครจะอดใจไหว